ครอบครัวไหนก็ตาม คุณกำลังมีบุคคลที่อยู่ในวัยเกษียณ อยู่ในวัยสูงอายุ การสังเกตค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สังเกตเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ต้องดูแลท่านอย่างไร แน่นอนค่ะ บางทีผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยนะคะ ท่านก็ไม่ได้บอกลูกๆนะคะว่าท่านมีอาการ ท่านมีความรู้สึกอย่างไร บางทีเจ็บอะค่ะ ก็คือยอมทนจนสุดท้ายทนไม่ได้หรืออาการเป็นหนักแล้ว แล้วค่อยไปหาคุณหมอ การเฝ้าสังเกตเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะสามารถทำให้ท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ได้ วันนี้ก็เลยอยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกคนนะคะ เพราะปิ๋วเองค่ะ ก็เคยมีประสบการณ์ที่เราไม่ได้สังเกตอะค่ะ แล้วบางครั้งก็คิดไปต่างๆนานาว่าเป็นเพราะว่าท่านเนี่ยเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า ทำให้เราเองค่ะ ไม่สามารถที่จะป้องกันหรือรักษาได้อย่างทันท่วงที หรือบางครั้งก็กลายเป็นว่าเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ วิธีการในการสังเกตเบื้องต้น อย่างแรกก็คือการสังเกตจากลักษณะการเปลี่ยนแปลงไปภายนอก อย่างแรกเลยเราสังเกตในเรื่องของการรับประทานอาหาร ถ้าท่านมีความรู้สึกเบื่ออาหาร ทานได้น้อยลง กินของที่เคยรู้สึกว่าอร่อย ก็รู้สึกว่าไม่อยาก รู้สึกไม่อร่อย การทานอาหาร ที่ มีผลทำให้สุขภาพร่างกายของท่านค่ะ เปลี่ยนแปลงไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามผู้สูงอายุค่ะ ท่านทานอาหารได้น้อยลง นั่นแสดงว่าการได้รับสารอาหารที่จำเป็นเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะทำให้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มีโอกาสที่ทำให้เกิดโรค มีโอกาสที่ทำให้เกิดการอ่อนเพลีย แล้วก็หน้ามืดต่างๆได้ ดังนั้นคุณลองสังเกตดูนะคะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรับประทานอาหารลดลง หรือบางคนค่ะ อาจจะแตกต่างกันคือรับประทานอาหารเพิ่มมากขึ้น โดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร การทานอาหารเนี่ยค่ะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ถ้ากรณีที่ท่านเนี่ยเบื่ออาหาร รู้สึกไม่สนุกกับการทานอาหารและเราอาจจะหาวิธีในการเปลี่ยนอาหารให้เป็นรูปแบบใหม่ๆที่น่าสนใจ เหมือนแม่ปิ๋วเองอะค่ะ ช่วงหนึ่งที่ท่านแบบว่าเลือกกินเนาะ ปกติท่านก็จะกินเฉพาะสิ่งที่ท่านชอบอะค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านจะเลือกกินอาหารนะคะ แล้วก็ไม่มีความสนุกในการกินนะคะ ช่วงนั้นปิ๋วก็จะทำอาหารที่แบบว่า หน้าตาน่าทาน หรือท่านไม่เคยกินให้ท่านลองชิม แล้วก็ให้ท่านเปิดใจ ปรากฏว่าท่านรู้สึกสนุกมากขึ้นในการทานอาหารและสามารถทานอาหารได้หลากหลายขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ บางทีผู้สูงอายุด้วยวัยของท่านด้วยประสบการณ์นะคะ ท่านก็จะเลือกกินอาหารที่ท่านชอบ แล้วอะไรก็ตามที่แปลกใหม่อะค่ะ ที่ท่านไม่เคยกินท่านก็จะไม่เปิดใจ การที่ครอบครัวหรือลูกๆหลานๆเนี่ยค่ะเชียร์ให้ท่านทานเชียร์ให้ท่านทดลองเพื่อได้ทดลองอาหารใหม่ๆอะค่ะจะทำให้ท่านเองรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกมากขึ้นในกรณีที่ท่านรู้สึกเบื่ออาหารนะคะ หรือถ้ากรณีที่ท่านไม่รู้สึกไม่อยากอะค่ะ บางทีเราก็ต้องเช็คด้วยนะเอ๊ะเป็นเพราะว่าฟันท่านผุหรือเปล่าท่านมีอาการแบบร้อนในในปากหรือเปล่านะคะเราก็ต้องเช็คด้วยว่าแท้จริงแล้วที่ท่าน มีการทานอาหารน้อยลงเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วเราจะได้แก้ตรงกับสาเหตุถ้าเราไม่รู้เลยค่ะว่าเฮ้ย เป็นเพราะว่าท่านเบื่อไปเองอะบางครั้งอะค่ะเราก็ต้องนำท่านนะคะไปหาคุณหมอเพื่อปรึกษาคุณหมอด้วยเช่นเดียวกันอาจจะต้องทานวิตามินเพิ่มเสริมเป็นนมหรืออะไรก็ตามอะค่ะที่ทำให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะอย่างที่2เรื่องนี้นะคะเราจะเจอกันบ่อยเรื่องของการเคลื่อนไหวค่ะเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของท่านการเคลื่อนไหวท่านเคลื่อนไหวได้ช้าลง หรือเวลาเดินท่านนะคะไม่สามารถที่จะเดินได้ตรงพยุงตัวไม่ได้ต้องมีราวเกาะไว้ ถ้าท่านต้องมีราวเกาะไว้แบบนี้ค่ะเราสังเกตเลยนะถ้ามีลักษณะแบบนี้ขึ้นค่ะคุณอาจจะต้องดูแลท่านใกล้ชิดอาจจะให้ท่านใช้ walker ให้ใช้ไม้เท้า นะคะ หรือการที่ท่านเดินไม่ตรงเกิดจากสาเหตุที่ขาดสารอาหารบางอย่าง จึงทำให้มีภาวะการมึนหรือเกิดจากการเป็นโรคบางอย่างเช่นบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากันไอ้นี้ประสบการณ์ตรงนะคะสวัสดีค่ะครูคาร่าสวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีค่ะมานานหรือยังคะเพิ่งมาค่ะวันศุกร์พี่ปิ๋วจะไลฟ์ช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจะมีภารกิจเยอะมากเลยนะคะก็จะไลฟ์ช่วงบ่ายแต่ถ้าวันจันทร์กับวันพุธก็จะเป็นช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะคะสามารถกดติดตามกันได้นะคะทุกคนการลุกการนั่งการยืนของท่าน มีอาการเปลี่ยนแปลงไปไหม ถ้าเราเฝ้าสังเกตแบบนี้ค่ะก็ลดในเรื่องของการลดอุบัติเหตุเหมือนแม่ปิ๋วเองค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านมีอาการวูบหรือว่าหน้ามืดบ่อย เราก็เข้าใจว่าเป็นสภาวะของ วัยชราก็เป็นแบบนี้แหละแต่พอไปตรวจเลือดประจำปีค่ะปรากฏว่าขาดโซเดียม จึงทำให้ มีอาการเรื่องของการเดินที่ไม่ตรง หรือบางครั้งเดินสะดุดบ่อย ถ้าเราเฝ้าสังเกตอะค่ะเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยแม่เราเนี่ยมีลักษณะการเคลื่อนไหว ที่เริ่มช้าลงแย่ลงเริ่มต้องใช้ มือเนี่ยจับสิ่งของต่างๆเพื่อพยุงตัว เพราะผู้สูงอายุสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือเรื่องของการล้มค่ะถ้าท่านเกิดล้มขึ้นมามีโอกาสที่กระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าวหรือ ล้มแล้วทำให้สมองอะค่ะ ฟาดพื้นมีอาการฟกช้ำ ก็จะกลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะเราก็ต้องสังเกตการเคลื่อนไหวช่วงวัยสูงอายุจริงๆอะค่ะเราไม่สมควรจะให้ผู้สูงอายุอยู่กันเพียงตามลำพังถึงแม้ท่านจะอยู่กันสองคนสามีภรรยานะคะ ก็ไม่ควรจะให้ท่านอยู่ตามลำพังค่ะเพราะว่าช่วงวัยที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษบางครั้งเราอาจจะดูว่าท่านแข็งแรง แต่จะมีบางช่วงอะค่ะที่ท่านมีอาการอ่อนแอหรือมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว เมื่อเราสังเกตได้ค่ะว่าการลุกการนั่งการยืนการเดินของท่านเนี่ยค่ะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เรารู้ว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงแต่เรายังไม่รู้ลึกถึงรายละเอียดที่ท่านเปลี่ยนแปลงไปเป็นเพราะวัยหรือเป็นเพราะโรค หรือเป็นเพราะขาดสารอาหารบางอย่าง เราต้องรีบพาท่านไปหาคุณหมออย่างเนิ่นๆเพื่อตรวจ รายละเอียดทั้งหมดเพื่อจะได้ชี้ชัดว่าสิ่งที่ท่านเป็นเนี่ยเป็นเพราะโรคหรือเป็นเพราะวัย เพราะบางครั้งการที่ผู้สูงอายุอะค่ะการเคลื่อนไหวช้าลงบางครั้งก็เป็นเรื่องของมีเส้นเลือดตีบในสมองก็เป็นไปได้ขาดโซเดียมน้ำในหูไม่เท่ากันการพักผ่อนไม่เพียงพอซึ่งการพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะเกิดจากความวิตกกังวลของวัย อารมณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปถ้าเราเฝ้าสังเกตแบบนี้ค่ะ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ย เราต้องพาท่านไปปรึกษาคุณหมอเราต้องพาท่านไปตรวจร่างกายก่อนที่จะเกิด อุบัติเหตุร้ายแรงหรือก่อนที่จะเป็นไปมากกว่าปกตินะคะซึ่งเพราะว่าผู้สูงอายุค่ะถ้าล้มขึ้นมาเนี่ยกระดูกท่านนะคะ ก็ไม่แข็งแรงและไม่เหมือนวัยหนุ่มวัยสาววัยเรานะคะก็อาจจะทำให้การเชื่อมต่อเนี่ย ช้าลงหรืออาจจะเชื่อมต่อไม่ได้ทำให้รบกวนต่อการใช้ชีวิตในประจำวันของท่านนะคะทำให้ท่านเองไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะดังนั้นคุณมีผู้สูงอายุอยู่ก็ต้องเฝ้าสังเกตอย่าคิดว่าเฮ้ย ธรรมชาติไม่เป็นไรหรอกหรือเฮ้ยท่านบอกเราอะ ท่านอะอยากจะแบบว่าเรียกร้องความสนใจอันนี้พี่ปิ๋วเคยเป็นนะเหมือนกับว่าอุ้ยแม่อ่อนแอหรือเปล่าแม่แบบว่าอยากให้ลูกดูแลหรือเปล่าบางครั้งอะค่ะการที่เราคิดแบบนี้นะคะเท่ากับว่าเรากำลัง ปิดตานะคะไม่ยอมรับ เพื่อที่จะป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะสิ่งที่สำคัญเลยค่ะไม่ว่าท่านมีอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงไป เราอย่ามีอคติ เราอย่านำสิ่งที่เราเคยรู้สึก พฤติกรรมที่ท่านเคยเป็นเนี่ยมาบอกว่าท่านเป็นแบบนั้นนะคะนั่นจะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่สามารถดูแลท่านนะคะได้อย่างทันท่วงทีนะนี่เป็นประสบการณ์ตรงที่อยากจะบอกทุกคนนะคะเราป้องกันไว้ก่อนที่ปัญหาจะเกิดนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าการเคลื่อนไหวของท่านนะคะแย่ลงแล้วมีโอกาสที่ท่านเนี่ยมีโอกาสที่ท่านจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะข้อที่3สังเกตในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเอง ถ้าการช่วยเหลือตัวเองของท่านไม่ว่าการทานข้าว ลดลง การอาบน้ำชำระล้างร่างกายไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ควร การควบคุม ปัสสาวะควบคุม อุจจาระ ระบบการควบคุมนี้ต่ำลง ความจำช้าลง การเขียนหนังสือ เขียนได้ไม่ชัดเจนหรือเขียนไม่ได้ การได้ยินการมองเห็นการพูด การจำต่างๆลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นอาการเบื้องต้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความจำบางครั้งเราบอกว่าเฮ้ยเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเรื่องความจำจำไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วอ่ะปิ๋วอยากจะมองให้ทุกคนเห็นว่ามีผู้สูงอายุบางท่านมีความจำที่ดีมากเลย ดังนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของปกตินะคะ ถ้าเราหัดเฝ้าสังเกตเราจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ปกติและเราสามารถป้องกันได้เหมือนอย่างแม่ของปิ๋วเองค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกิน ท่านเริ่มกินได้แบบว่า ใช้ช้อนตักอะค่ะ ไม่ได้แล้วหรือบางครั้งเราป้อนข้าวอะค่ะป้อนโจ๊กไปสักพัก แม่เริ่มหลับ คากินโจ๊กรู้สึกเฮ้ย เริ่มตกใจแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมกินข้าวไปหลับไปก็พาไปปรึกษาคุณหมอนะคะสุดท้ายก็ต้องให้ อาหารทางสายจมูกเพราะถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะคุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่จะสำลักได้ หรือแม้แต่เรื่องของความจำเริ่มหลงหลงลืมลืม ถ้าความจำเริ่มหลงลืมแสดงว่าสิ่งที่สำคัญคุณต้องมองให้ลึกกว่านั้นถ้าท่านมียาประจำตัวรับประทานอยู่ด้วยเอ๊ะทานยาถูกหรือเปล่า ทานยาผิดไหมถ้าทานยาผิดก็มีโอกาสที่จะทำให้โรคประจำตัวที่ท่านเป็นนะคะ รักษาไม่ได้ผลไม่ได้มีประสิทธิภาพ หรือการเขียนหนังสือแบบว่า ไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนเริ่มเขียนไม่ได้ ก็ต้องหัดให้ท่านเนี่ยจับในการเขียนหนังสือ เพื่อกระตุ้น ระบบประสาทในเรื่องของความจำการควบคุมอุจจาระปัสสาวะเริ่มกลั้นไม่ได้ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเราก็เปลี่ยนมาเป็นใช้แพมเพิร์สหรือลองเช็คดูซิว่าเอ๊ะสารอาหารต่างๆที่เราให้ท่านทานเนี่ยมีผลต่อทำให้สภาพร่างกายท่านเปลี่ยนไปไหมถ้าเราสามารถสังเกต การเคลื่อนไหวการช่วยเหลือตัวเองของท่านได้อย่างรวดเร็วนะคะก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของท่านนะคะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลองนึกถึงตัวเราเองนะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราเนี่ยเริ่มช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนเราเริ่มกินข้าวไม่ได้อะ อารมณ์ความรู้สึกเราจะเป็นยังไงคะ เรารู้สึกหงุดหงิดไหมเรารู้สึกแบบ ไม่ได้ดั่งใจตัวเราอะค่ะ แล้วคิดดูว่าพ่อแม่เราคนที่เรารักอะค่ะ ถ้าการเคลื่อนไหวต่างๆของท่านช้าลงการช่วยเหลือของตัวท่านเองเนี่ยค่ะ เริ่มได้น้อยลงการกลั้นปัสสาวะกลั้นฉี่ของท่านเนี่ยเริ่มได้น้อยลง ท่านจะรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วก็หงุดหงิดมากเลยแต่ถ้าเรารู้เบื้องต้นแล้วเราป้องกันไว้ก่อนแล้วเราก็ทำให้ท่านรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนก็ใช้แบบเนี้ยแม่ก็ใส่แพมเพิร์สแบบเนี้ยสะดวกดีด้วยแม่ได้ไม่ต้องแบบว่าวิ่งเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ลื่นอีกเดี๋ยวก็เลอะอีกเดี๋ยวก็แบบว่าเหม็นอะไรแบบเนี้ยท่านก็จะได้รู้สึกว่าเนาะลูกเห็นเป็นเรื่องขำคนที่ดูแลเห็นเป็นเรื่องขำท่านก็ได้มีความรู้สึกว่า ท่านไม่ได้เป็นภาระแบบนี้ค่ะบางครั้งการที่เราเนี่ยสังเกตลักษณะภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปในเบื้องต้นเนี่ยก็ทำให้ผู้สูงอายุเองอะค่ะท่านรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านเป็นสิ่งที่ท่านเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้กระทบการใช้ชีวิตของท่านในแต่ละวันและก็ไม่ได้ทำให้ลูกๆหลานๆหรือคนที่ดูแลเนี่ยรู้สึกหงุดหงิด สิ่งหนึ่งที่ปิ๋วอยากจะแบ่งปันนะคะเมื่อเราเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ สิ่งที่คุณต้อง ใส่ใจมากๆคือทำให้ผู้สูงอายุที่คุณดูแลเองเขารู้สึกว่า คุณไม่ได้รู้สึกรำคาญคุณไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านเป็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่กับท่านด้วยความยากลำบาก หรือทำให้เป็นภาระคุณต้องรู้เบื้องต้นนะคะเมื่อคุณมาดูแลผู้สูงอายุสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วเมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องเจอสิ่งแบบเนี้ยคุณจะสามารถรับสภาวะต่างๆได้ดีจะทำให้ผู้สูงอายุค่ะท่านไม่รู้สึกว่าท่านผิดแปลกไปท่านจะไม่รู้สึกว่ามันสร้างปัญหาให้กับคนที่ดูแลก็จะทำให้ผู้สูงอายุเองค่ะ ท่านมีความสุขในการยอมรับการเปลี่ยนแปลงท่านมีความสุขและเปิดใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตที่ท่านกำลังเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งถ้าเราทุกคนสามารถทำได้แบบนี้นะคะก็จะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกดีกับวัยสูงอายุบางครั้งเราจะเห็นเลยว่าทำไมผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ท่านรู้สึกไม่ชอบไม่อยากเป็นคนแก่ไม่อยากเป็นผู้สูงอายุเลยเพราะท่านรู้สึกว่าท่านเป็นภาระท่านรู้สึกว่าทำให้คนที่ดูแลครอบครัวลูกๆเนี่ยค่ะต้องมาลำบากกับท่านแบบนี้ค่ะนะคะถ้าเราสามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ก็จะทำให้ ผู้สูงอายุเองมีความสุขเราเองค่ะก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะครูคาร่าบอกว่าเมื่อก่อนแม่ไม่ยอมใส่แต่ตอนนี้ชอบมากใช่ค่ะ <laughs> เราอาจจะยกตัวอย่างให้กับท่านว่าเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนน่ะตอนที่ แม่ใส่แว่นน่ะแม่ก็ไม่ชอบใส่แว่นเหมือนกันแต่ตอนนี้เห็นไหมแม่ขาดแว่นไม่ได้เลยเพราะมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้แม่เนี่ยเห็นชัดแจ๋วนี่ก็เป็นเครื่องมือเหมือนกันที่ทำให้แม่เนี่ยสามารถที่จะ เดินไปไหนก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะไม่ต้องกลัวว่า เดี๋ยวจะวิ่งไม่ทัน ประมาณแบบนี้เราอาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือใจเย็นกับท่านนะคะต่อไปก็คือการสังเกตจากจิตใจการสังเกตภายใน เราสามารถดูได้จากเรื่องของอารมณ์ ถ้าผู้สูงอายุเริ่มมีอารมณ์ที่แปรปรวนมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากคนที่ปกติจะอารมณ์ดี เริ่มเป็นคนที่หงุดหงิด โกรธฉุนเฉียว ขี้โมโห การใช้ชีวิต มักใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง โดดเดี่ยว หรือแม้แต่การพูด เริ่มพูด ในเรื่องลบๆ หรือพูดเกี่ยวกับคนที่จากไป หรือพูดในเรื่องของรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาระให้กับลูกหลาน ให้เรารู้เลยว่าสภาวะข้างในของท่านเนี่ย ท่านรู้สึกมีความทุกข์ มีความเครียด มีความกังวลแล้ว นั่นจะเป็นบ่อกเกิดที่ทำให้ท่านเองค่ะ มีโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้าได้ หรือแม้แต่ เวลาท่านออกไปนอกบ้าน ไปหาเพื่อนๆ แล้วกลับมารู้สึก หงุดหงิดใจ เริ่มมีอาการเปรียบเทียบระหว่างลูกตัวเองกับลูกคนอื่น รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ นั่นเท่ากับว่าท่านรู้สึกว่าตัวท่านเองอะค่ะ เริ่มไม่มีความมั่นคง ทางด้านชีวิต รู้สึกไม่ได้รับการยอมรับ รู้สึกแตกต่างจากคนอื่น เรื่องของสภาวะด้านจิตใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งมากนะคะ แต่เป็นเรื่องหนึ่งค่ะที่ จริงๆแล้วถ้าเราเฝ้าสังเกต เรื่องนี้เราจะเห็นได้ชัดเจน เพราะลักษณะการใช้ชีวิตของท่านนะคะจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน ไม่ว่าจะเรื่องของ การดูหนังดูละครดูข่าวต่างๆด้วย ถ้าคนที่เรารักอะค่ะ เริ่มจะเสพติดข่าวลบ เท่ากับว่าท่านกำลังเอาพลังงานลบๆสิ่งลบๆเข้าสู่ในตัวท่าน มีโอกาสที่ท่านเกิดภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ เหมือนที่พี่ปิ๋วเคยเล่าไปแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดที่แม่เสพข่าวเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของข่าวเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีข่าวเยอะอะค่ะบางครั้งเรารู้ว่ามันเป็นความจริงเป็นความเป็นห่วงแต่ถ้า ให้ท่านดูมากจนเกินไปอะค่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้ท่านเองเนี่ยเกิดสภาวะความเครียดความกังวลความรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัย ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ย ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ช่วงนั้นแม่พี่ปิ๋วก็คือเริ่มมีภาวะที่เกิดภาวะซึมเศร้าโชคดีที่ท่านรู้ตัวก่อนและไปพบคุณหมอนะคะก็เลยทำให้ ไม่มีอาการที่รุนแรง หรือแม้แต่ สภาวะที่ท่านเริ่มอยู่คนเดียวไม่ได้ การที่ท่านอยู่คนเดียวไม่ได้ก็คือท่านรู้สึก ชีวิตของท่านค่ะ ไม่ปลอดภัยรู้สึกความมั่นคงของชีวิตนั้นลดต่ำลง จะเป็นช่วงที่ เราต้องดูแลท่านอย่างใกล้ชิด เวลาที่สภาวะทางจิตใจของผู้สูงอายุเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ผู้ดูแล ต้องเข้าใจท่านอย่างมากๆหากเราใช้อคติ ใช้ความรู้สึกที่ว่า ท่านต้องการเรียกร้องความสนใจ ท่านดื้อ หรือเหตุผลต่างๆที่มาสนับสนุนว่าท่านเนี่ยกำลังต้องการให้เราดูแลเป็นพิเศษนั่นจะทำให้เราไม่สามารถค้นพบความจริงของสภาวะจิตใจที่บกพร่องไปของผู้สูงอายุได้ วิธีการในการที่เราจะสามารถทำให้ท่านมีสภาวะทางจิตใจที่แข็งแกร่งและแข็งแรงขึ้นนั่นก็คือการที่ทำให้ท่านรู้ว่า ท่านไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ให้ท่านมีความมั่นคงทางด้านจิตใจ และท่านมีลูกๆที่เป็นความรักที่พร้อมจะอยู่กับท่านตลอดเวลา จะทำให้ผู้สูงอายุเองท่านกล้าที่จะพูดกล้าที่จะปรึกษาสภาวะอารมณ์หรือความรู้สึกของท่านที่ท่านกำลังรู้สึกที่ท่านกำลังเผชิญอยู่จะทำให้เราเองสามารถที่จะแก้ไขนะคะแล้วก็ทำให้ท่านเองเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นและก็จะไม่เจอสภาวะของสภาวะซึมเศร้าในวัยสูงอายุโดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะที่ท่านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ป่วยติดเตียงหรือท่านมีสภาวะ โรคต่างๆไม่ว่าโรคไตนะคะที่เป็นโรคร้ายแรงโรคไตโรคมะเร็งแบบนี้ค่ะมันเป็นสภาวะที่ท่านต้องต่อสู้กับโรคที่ท่านเป็นอยู่ สภาวะทางจิตใจของท่านนะคะท่านจะมีความรู้สึกกังวลมีความทุกข์อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ ดูแลท่านพูดคุยกับท่านให้ท่านนะคะได้บอกความรู้สึก สภาวะอารมณ์ที่ท่านกำลังเป็นความรู้สึกภายในที่ท่านกำลังได้รับอยู่เนี่ยค่ะจะทำให้ผู้สูงอายุเองท่านมีความรู้สึกว่าท่านปลอดภัยแล้วก็ท่านมีคนข้างๆเหมือนเราเองค่ะทุกคนเวลาเราเจอปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตสิ่งที่จะทำให้เรามีภาวะจิตใจที่เข้มแข็งก็คือการที่เรารู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเราพร้อมที่จะจับมือเราพร้อมที่จะพูดคุยกับเราพร้อมที่จะสนับสนุนเราแล้วก็ให้ความรักกับเราทำให้เราเองค่ะรู้สึกมีความเข้มแข็งมากขึ้นถ้าจิตใจของท่านอ่อนแอค่ะคุณต้องเป็นเสาหลัก ที่สร้างทำให้ท่านรู้ว่าคุณสามารถเป็นเสาหลักที่เป็นกำลังใจให้กับท่านได้ เมื่อนั้นผู้สูงอายุเองค่ะ ท่านจะสามารถผ่านสภาวะต่างๆเหล่านี้ไปได้ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ควรนำท่านไปปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่สามารถทำให้ท่านมีความมั่นคงทางด้านสภาวะจิตใจได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ ทั้งลักษณะภายนอกและภายในในการดูแลผู้สูงอายุ จะทำให้เราเองค่ะ สามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และผู้สูงอายุเองท่านก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุอะค่ะ สิ่งที่ผู้ดูแลเองจำเป็นที่จะต้องเช็คหนึ่งก็คือเช็คในเรื่องของการกินยาของท่านนะคะ ว่าท่านกินยาถูกต้อง หรือไม่ 2 ถ้าผู้สูงอายุค่ะ ไปหาคุณหมอหลายๆสถานที่ คุณต้องเช็คยาด้วยว่ามียาไหนบ้างที่ซ้ำกันเพื่อที่จะได้ไม่ทานยาซับซ้อน 3. คุณต้องเช็คด้วยว่ายาแต่ละชนิดที่ท่านกินเนี่ยยาชนิดใดบ้างที่ไม่สามารถที่จะรับประทานร่วมกันหรือพร้อมกันได้ เช่นธาตุเหล็กแบบนี้ค่ะ ก็ไม่สามารถทานพร้อมกับนมได้ ยาอื่นๆทานพร้อมกับนมได้หลังอาหารได้เลย แต่ธาตุเหล็กเนี่ยต้องห่างไปประมาณ 2 ชั่วโมงถึงจะทานธาตุเหล็กได้ รายละเอียดอย่างนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของยาเป็นสิ่งที่ผู้ดูแลเนี่ยสามารถเช็คเบื้องต้นได้เลยว่าคุณต้องจัดยาของท่านอย่างไร อย่างที่ 4 ต้องจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงความดันเบาหวานนะคะ เป็นไตก็เรื่องของน้ำเข้าออกเนี่ยค่ะ เป็นรายละเอียดที่ผู้ดูแลเนี่ยสามารถที่จะเช็คนะคะในรายละเอียดของผู้สูงอายุ แล้วก็อย่างที่ 5 ก็คืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีสำหรับผู้สูงอายุ อุปกรณ์หลักๆนะคะที่จำเป็นต้องมีเลยก็คือ อย่างแรกก็คือเทอร์โมมิเตอร์ อุปกรณ์ วัดความดันนะคะ เพื่อที่จะได้เช็คว่าท่านความดันสูงหรือความดันต่ำโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องความดัน ตัววัดชีพจรอัตราการเต้นของหัวใจโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของการหายใจตัวนี้ค่ะ เราจำเป็นต้องวัด ถ้าเราวัดแล้วนะคะ ปรากฏว่าท่านมีออกซิเจนต่ำเนี่ยเราอาจจะต้องใส่ออกซิเจนท่านนะคะ หรือถ้าเรายังไม่มีออกซิเจน เราก็ต้องพาท่านไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ก็ตัวแถบวัดค่าระดับน้ำตาล ซึ่งกรณีที่ผู้สูงอายุค่ะนะคะ เป็นเบาหวานเป็นความดันหรือเป็นไตนะคะ เป็นโรคประจำตัวที่ต้อง มีรายละเอียดเราก็สามารถทำในเรื่องของวิธีการจดบันทึกเบื้องต้นได้นะคะ ในแต่ละวันความดันเบาหวานเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เวลาเราไปพบคุณหมอนะคะ ทุกคนเราไปพบอาจจะเดือนละครั้งหรือ 3 เดือนครั้ง 2 เดือนครั้ง หรือ 6 เดือนครั้ง หรือปีละครั้ง การที่เราจดค่าต่างๆเหล่านี้ค่ะทำให้คุณหมอสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างชัดเจนขึ้น และสามารถปรับยาที่ให้ตรงกับสภาวะ ร่างกายของท่านที่กำลังเป็นอยู่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถใส่ใจรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็จดบันทึกรายละเอียด นี้เป็นสิ่งที่ ผู้ดูแลค่ะ คุณสามารถที่จะ ทำได้เบื้องต้นนะคะ เพื่อทำให้ผู้สูงอายุค่ะ ท่านสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกินยาได้เหมาะกับโรคด้วยนะคะ นี่เป็นการดูแลผู้สูงอายุเบื้องต้นที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ให้คุณเองค่ะ ดูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผู้สูงอายุเองนะคะ ท่านก็มีความสุขในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ